สวัสดีครับ ผมชื่อพี่ณนนท์ครับ ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่แหล่งความรู้เกี่ยวกับวันมาฆบูชาครับ พระพุทธศาสนามีบทบาทสำคัญต่อสังคมไทยเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นศาสนาประจำชาติไทย และเป็นที่มาของวัฒนธรรมไทยที่สืบทอดต่อเนื่องกันมาเป็นเวลาช้านาน จึงเป็นโอกาสอันดีที่พุทธศาสนิกชนทุกกลุ่มวัย โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนอย่างพวกเรา ควรได้รับความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และหลักธรรมที่เกี่ยวข้องด้วยครับ วันมาฆบูชา ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 หรือขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 ในปีอธิกมาส ซึ่งคำว่ามาฆะนั้นเป็นชื่อของเดือน 3 ย่อมาจากคำว่า มาฆบูรณมี ในที่นี้หมายถึงการบูชาพระในวันเพ็ญกลางเดือนมาฆะตามปฏิทินของอินเดีย หรือเดือน 3 ซึ่งเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรก หลังจากตรัสรู้มาแล้วเป็นระยะเวลา 9 เดือน ซึ่งหลักคำสอนนี้เป็นหลักการและวิธีการปฏิบัติต่างๆ หากสรุปเป็นใจความสำคัญจะมีเนื้อหาว่า ทำความดี ละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ทั้งนี้ในวันมาฆบูชาได้เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นพร้อมๆกันถึง 4 ประการอันได้แก่ 1. วันนั้นตรงกับวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ซึ่งพระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์ 2. มีพระสงฆ์จำนวน 1,250 รูปมาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย ณ วัดเวฬุวัน เมืองราชคฤห์ แคว้นมคธ เพื่อสักการะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 3. พระสงฆ์ที่มาประชุมทั้งหมดล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ผู้ได้อภิญญาหก 4. พระสงฆ์ทั้งหมดได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้า หรือเอหิภิกขุอุปสัมปทา และเพราะเกิดเหตุอัศจรรย์ทั้ง 4 ประการข้างต้น ทำให้วันมาฆบูชาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า วันจาตุรงคสันนิบาต ซึ่งคำว่า จาตุรงคสันนิบาต มีความหมายตามการแยกศัพท์คือ จาตุระ แปลว่าสี่ องค์ แปลว่าส่วน สันนิบาต แปลว่าประชุม ดังนั้น จาตุรงคสันนิบาตจึงหมายความว่า การประชุมด้วยองค์สี่นั่นเองครับ โดยหลักธรรมที่ควรนำไปปฏิบัติในวันมาฆบูชาคือ โอวาทปาติโมกข์ ซึ่งเป็นหลักคำสอนที่สำคัญอันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ซึ่งในวันมาฆบูชานี้นับเป็นโอกาสที่ดีที่พุทธศาสนิกชนชาวไทยจะได้เรียนรู้ความสำคัญของวันมาฆบูชา รวมทั้งหลักธรรมต่างๆ ซึ่งจะทำให้เกิดความตระหนักต่อความสำคัญของพระพุทธศาสนาครับ อีกทั้งยังสามารถบำเพ็ญกุศลได้ด้วยการทำบุญตักบาตร ไปวัดเพื่อฟังธรรมพระเทศนา เจริญสมาธิภาวนา และเมื่อถึงตอนค่ำนำดอกไม้ธูปเทียนไปเวียนเทียน3รอบที่พระอุโบสถ เพื่อระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ครับ นอกจากนี้น้องๆยังสามารถเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ผ่านระบบออนไลน์ เพื่อหลีกเลี่ยงการแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา 2019 ได้เช่นกันครับ และทั้งหมดนี้คือสาระสำคัญเกี่ยวกับวันมาฆบูชาที่พี่ณนนท์นำมาฝากน้องๆทุกคนครับ ร่วมกันทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์ในวันมาฆบูชานะครับ สวัสดีครับ